ครับผมกล้องสยามมาแล้วนะครับ งาน
ขอบพระคุณครับ
มันแก้วบอระบือนะครับยี่สี่ยี่ห้า
ผู้สุดท้ายเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านข้างครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านข้างเรียนเชิญครับ
ยี่หกนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไกลมาเลือกชมได้เลยนะครับ งานดีๆไกลบ้านเฮาชุดนี้ทีมงานกล้องสยามนะครับ เข้ามาแล้ว
ท่านนายกสมาคมมหาสารคามนะครับ
วันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ยี่สิบสี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านข้างนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยครับ
มีเต็นท์พี่ข้าวเหนียวก็เข้ามาแล้วนะครับ
ท่านนายกอบตนรศรีบันทึกภาพแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยขอบพระคุณครับ ท่านนายกมาเยี่ยมนะครับ
ข้าวเหนียวก็เข้ามาแล้วนะครับ กำลังพักผ่อนอยู่พี่น้องเจอตัวจริงได้นะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ ทางฟังนี่ก็เป็น เจ้าทองอุทัยนะครับ ทองอุทัยลูกเงินอุทัยกำลังเตรียมตัวเข้าประกวดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
พร้อมหนึ่งสองสาม
ผสมจริงแล้วนะครับ
สวยงามตั้งแต่ป้ายขึ้นไปบนเวทีเลยนะครับ
กำลังพรมน้ำแก้ร้อนอยู่นะครับ
ทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
หรือพี่น้องที่มักงัวก็มีนะครับงัวเจ้าแฮมเมอร์นะครับ
ในช่วงนี้ท่านนายกนำชัยจะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธาน ในพิธีนะครับบนเวทีนะครับ
เจ้าแฮมเมอร์ก็เข้ามาแล้วนะครับ
เชิญของที่ระลึกนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ของชอเพื่อนเกษตรฟาร์มนะครับ
ด้านบนเวทีนะครับ แล้วก็จะได้รับชมการแสดงนะครับ
พรุ่งนี้น่าจะอยู่ทั้งวันนะครับ
สวยงามจาก
เจ้าแฮมเมอร์
คณะนางรำจิตอาสาด้วยนะครับ ขออนุญาตครู่หนึ่งนะครับบันได ครับผม เป็นของขึ้นชื่อครับท่านผู้ว่าครับเป็นมันแก้วบรบือนะครับ
ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่
ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ
จากมันแก้วด้วยนะครับปกติเราทานมันแก้วต้องกินสดๆแต่วันนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น
มหกรรม วันนี้เป็นรอบภายในนะครับพ่อแม่พี่น้องยี่สิบสี่
ซาลาเปา
ยี่สิบหกใครจะเป็น
ขนมเปี๊ยะกะหรี่พับนะฮะก็มาจาก ทำมาจากมันแก้วครับท่านผู้ว่าครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่
นี่ครับ
มันแก้วนะครับขออนุญาตช่างภาพได้บันทึกภาพนะครับ
เจ้าเพชรภูตะวันก็เข้ามาแล้วนะครับเตรียมประกวดแล้วกับ
ของว่าง แล้วก็มันแก้วสดๆนะครับมันแก้วสดๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เพชรเหมือนฝันนะครับกับเพชรภูตะวัน
มันแก้วนะครับมันแก้ว
งานมันแก้วเรานะครับ อยู่อีกสามวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้รอบภายในพรุ่งนี้เป็นวัวหูนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพักที่เก้าอี้รับรองครับผมเรียนเชิญครับ
บรรยากาศมื้อนี้ บ่หลายปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เรียนเชิญท่านนายกด้านหน้าเวทีครับด้านแรกข้างล่างเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมหาสารคามครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เต็มเต็มแท้นะครับ งานมหกรรม
ท่านหัวหน้าขันชัยศรีหล่อครับเรียนเชิญครับ